ดินน้ำลมไฟ
พระแก้วสามดวงเป็นความสุขใส รักษาภายในกุศล ธรรมอกุศลธรรมังกุศลสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระฤหัสบดีเทวะขอเชิญพระฤหัสเสด็จลงมารักษาวัดปากดงแห่งนี้ตั้งสิบสองราศี พระพุทธคุณังพระธรรมเม
ตา
พระสังฆเน พระธาตุทั้งสี่
ดินน้ำ
ลมไฟ พระแก้วสามดวงเป็นความสุขใส รักษาภายในกุศล ธรรมอกุศล ธรรมังกุศลสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระสงฆ์เทวะขอเชิญพระสุขเสด็จลงมารักษาวัดปากดงแห่งนี้ทั้งสิบสองราศี พระพุทธคุณังพระธรรมเมตังปัสสะเกเน พระธาตุทั้งสี่
ดินน้ำลมไฟ
พระแก้วสามดวงเป็นความสดใส รักษาภายในกุศล ธรรมอกุศล ธรรมังกุศลสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะว่า พระเสาเทวาขอเชิญพระเสา เสด็จลงมารักษาวัดปากดงแห่งนี้ทั้งสิบสองราศี พระพุทธคุณังพระธรรมเมตัง พระสังฆเน พระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ พระแก้วสามดวง
เป็นความสุขใส รักษา
ภายในกุศลธรรมอกุศล ธรรมกุศลสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมม สัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระเกศเทวาขอเชิญพระเกศเสด็จลงมารักษาวัดปากดงแห่งนี้ทั้งสิบสองราศี พระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังฆิเน
พระ
ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ พระแก้ว
สาม
ดวงเป็นความสุขใส รักษา
ภายใน
กุศลธรรมากุศลธรรมากุศลสัมปันโนอิติปิโสภะ
คะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้ พระราหุเทวาก็เชิญพระราหุเสด็จลงมารักษาวัดปากดงแห่งนี้ทั้งสิบสองราศี
พระพุทธคุณัง
พระธรรมเมตังปัสสังกิเน พระธาตุทั้งสี่
ดินน้ำ
ลมไฟพระแก้วสามดวงเป็นความสุขใส รักษาภายในกุศลธรรมากุศล ธรรมากุศลสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะ ปันโนสุขโตโรกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัต เทวมโนสานังพุทโธภะคะวา ติ โอวานิจจาหน้าเท่าไหร่นะ โอวานิจจา สังขารเอ๋ยมาลงเอ๋ยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟน้ำดินก็สิ้นตามนอนตัวแข็งสลดเมื่อหมดชีพก็ตราตั้งใจ สี่คนน้ำสู่ป่าช้า หน้าหกสี่ หน้าหกสี่ ใครจะถามเรื่องเราก็เปล่าได้นี่แหละน้อมนุษย์เรามีเท่านี้หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมายวิญญาณขาดปราลาบดับจากกายหยุดวุ่นวายทุกทุกสิ่งนอนนิ่งเงยเมื่อชีวิตเราเนี้ยมีลมอยู่ เร่งรู้ศีลทานนาทานเนยทั้งภาวนาทำใจ อาจได้เคยอย่าละเลยความดีทุกวิวันเมื่อสิ้นลมจิตลา จากโลกนี้จะได้
พาความดี
ไปสวรรค์อย่าทำบาปน้อยนี้ในตีนปราณพระบาปนั้นจะเป็นเงาตามเราไป สู่นรกอเวจี ที่มืดมิดตนที่ใครจะตามติดไปช่วยได้ต้องทนทุกข์ตยดตยองในกองไฟ ตามแต่กรรมของผู้ใด ที่ได้ทำมันสวดมนต์ภาวนารักษาศีลสอนลูกหลานให้เคยชินทุกเช้าค่ำให้รู้จักเคารพน้อมพระธรรมอย่าลืมคำที่พระสอนวอนให้ดีเราเกิดมาเพื่อตายไม่ใช่อยู่ ทุกๆคนจะต้องตกความเป็นผี เมื่อเกิดมาเป็นคนได้ทั้งที่ก็ควรสร้างความดีติดตัวไป เพื่อจะได้เป็นสุขไม่ทุกข์ยากไม่ขับแค้นลำบากเมื่อเกิดใหม่ใครทำดีย่อมสุขแท้อย่างแน่ใจ ใครทำชั่วทุกข์ยากไร้ย่อมถึงทนเร่งบำเพ็ญทานศีลและภาวนาแสวงหาแต่สิ่งบุญกุศลตามภายนอก
เป็นของโลก
โศกร่างคนตามภายในประดามตนปันตุงเอ่ ยอันนมยัง ธาตุปฏิกุลปัจเจเวกนปะทังปนามาเส ปัญจมยาปัญจเวกิตวายังเจว ปริพุตัง หน้านี่หน้า สี่แปดอ่ะ
จะได้ช่วยว่า โอ้
อาจมยาปัญจเวกิตวายังเจวรังปริพุตัง เอวรใดอันเรานุ่งห่มแล้วไม่ตาพิจารณาในวันนี้ ทางยาวาเทวาทิตาตามปฏิกาตายา จีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณาตามปฏิกาตายา
เพื่อบำบัดความร้อน คำสมัย
กัสวะตาตปะทิริงตปะสัมปทานังปฏิกาตายา เพื่อบำบัดสัมปทานเกิดจากเหลื่อมยงลมแดดและตาเลื่อยการทั้งหลาย ยาวะเทวะอุทิโกเป็นนาปกิจจตนาตัง และเพียงเพื่อปงไปอวัยวะในความลาย มยาปาจเวกิตวายโยปินดาปันตุปริพุตโต บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ตอนเนวัตวายา บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้วไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานน้ำมทายา ไม่ใช่เป็น
ไปเพื่อ
เมามันเกินเกิดกำลังพลังทางกายน้ำมันดนายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับนาวิปุสนายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมาสกายตติติยา
แต่ให้เป็นไป
เพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไป ของอัตภาพเวหิงสุปรติยา เพื่อความสิ้นไปแห่ง ลำบากทางกายพระมจริยานุกายาเพื่อความ ให้การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานัญญเวทนังปฏิหังกามิ